สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะกับแม่แอนเล่นกับลูก
เย้ วันนี้เล่นอะไรคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่น Flash Card กัน
Flash card Flash card นี่คืออะไรบางคนไม่รู้
มันเป็นการ์ดคำศัพท์ที่แบบว่าสอนคำศัพท์ต่างๆให้กับลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษซึ่งจะบอกว่า
โอ้
Flash Card มันมีหลากหลายที่หลายที่เขาทำออกมานะคะ
อ๋ อแมวเหมียวเหมียวนะ
แต่วันนี้แม่ไม่ได้รีวิวนะอันนี้เคยรีวิวไปแล้วเนาะแต่เราจะหยิบขึ้นมาเล่นให้ดูแล้วกัน
ก็ความสำคัญนะคะก็คือไปช่วยในเรื่องของเรียนรู้เรื่องคำศัพท์นะแล้วก็กระตุ้นพัฒนาการเรื่องของการมองเห็นนะการจดจำอะไรพวกนี้เพราะว่าก่อน3
ใช่
ปีเนี่ยเด็กๆจะฝึกจินตนาการสมองซีกขวา
ใช่ ซีกขวาได้ดีเพราะว่าสมองซีกขวาเนี่ยจะพัฒนาเยอะๆก็คือช่วงอายุ0
เยอะ
ถึง 3 ปี
วันนี้เราจะมาเริ่มเล่นแล้วกันนะก็คือ Flash card จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละนะคะอ่ะเบบี้เกนดูพร้อม ดูนะเริ่มเลย
นะคะอ่ะหงส์กระต่ายแพะแกะ ลูกแกะ ลูกแมวแมวลูกหมูหมูลูกเป็ด เป็ดลูกหมา หมา ม้ากระรอกหนูหนูตะเภาวัวตัวเมียควายแม่ไก่ไก่งวงพ่อไก่ลูกไก่ลาห่านหงส์อ่ะเกาหัวแกกๆเลย
โอ้ครบอ่ะ ไหนไหนเอาสักตัวหนึ่งที่เขาน่าจะรู้จักอ่ะ
ใช่ค่ะเอา
ไหนไปหยิบแมวมาหน่อยสิแมวอ่ะไหนแมวอยู่ไหนแมว
หยิบแมวมาหน่อยสิ แมวอยู่ไหน
ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวนี่
ไหนแมวอยู่ไหนแมวเหมียวเหมียวอยู่ไหนเหมียวเหมียว
แมวอยู่ไหน ไหนเหมียวเหมียว
เหมียวเหมียวอยู่ไหนอ่ะกระต่ายอ่ะกระต่ายอยู่ไหน
ที่อันทีวีละอันกระต่าย
โอ้กระต่ายเก่งอ๋ออันนี้แมวเหรอ
อันไหนหมูอันไหนหมูหมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหน
หมู โอ้หมู
แล้วอันไหนหมาหมาอยู่ไหนหมา
ไหนหมาหมา โอ้
ฮะ
ก็คือเป็นการเด็กๆอ่ะเขาก็จะค่อยๆซึมซับเนาะเวลาเปิดเนี่ยตอนแรกพ่ออินก็งงนะว่าเขาต้องเปิดเร็วๆไหมแต่ทุกๆคนเล่นอย่างนี้หมดเลย
ใช่ ใช่อันนี้คือแม่แอนไม่ได้เร็วมากนะคือตามพวกศูนย์เรียนรู้ต่างๆใช่
เขาอย่างนี้เลยปุ๊บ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 
เขาแบบหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเด็กอ่ะก็เหมือนจะเป็นการกระตุ้นเพื่อให้สมองทำงานได้ดียิ่งขึ้นอีกนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยให้เด็กอ่ะจดจำคลังคำศัพท์เยอะๆนะคะอย่างช่วงนี้เบบี้เกนอาจจะยังพูดไม่ได้เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อ่า
แต่สมองเขาพัฒนาแล้วเขาจำทุกสิ่งอย่างไว้เมื่อไหร่ที่เขาฝึกการกระดกลิ้นการห่อลิ้นจนพูดเป็นคำๆได้เนี่ยคลังคำศัพท์เขาก็จะพลังพรูออกมา
เดี๋ยวก็จะมีประโยคออกมาอ่ะทีนี้เอาผลไม้บ้างไหม
อ่ะ
เป็นหมวดผลไม้เริ่ม
สับปะรดมะพร้าวแคนตาลูปน้อยหน่าฝรั่งบลูเบอร์รี่แอปเปิ้ลแตงโมชมพู่ขนุนกีวีลิ้นจี่มังคุดมะม่วงมะละกอเงาะส้มโอทับทิมเชอรี่แก้วมังกรกล้วยทุเรียนสตรอเบอรี่องุ่นส้ม
เก่งอ่ะทดสอบ
นะคะ
เอาที่น่าจะรู้อ่ะ
นะคะเอาที่น่าจะรู้
อันไหนกล้วยอันไหนกล้วยกล้วยอยู่ไหนกล้วย
ไหนกล้วยไหนกล้วยกล้วยอยู่ไหนครับกล้วยอยู่ไหน
กล้วยอยู่ไหน โอ
กล้วย้
ยเก่
นะเขาก็จะออกเสียงตาม
อันไหนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อยู่ไหน
ไหนสตรอเบอรี่อยู่ไหน
สตรอเบอรี่อยู่นู่นไม่ใช่สตรอเบอรี่อยู่ไหนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อยู่ไหน
สตรอเบอรี่อยู่ไหน
สตรอเบอรี่โอ้ย องุ่นนะองุ่น
องุ่น
ไม่ใช่อันนี้ส้มอันนี้ส้มองุ่นอยู่ไหน
ทุเรียนมีหนามอยู่ไหนทุเรียนมีหนามทุเรียนมีหนาม
ทุเรียนอยู่นี่ทุเรียน รู้อย่างทุเรียนโอ้จับไม่ได้เจ็บใช่ไหม
ทุเรียนยังรู้ไม่บอก
จริงๆกล่องนี้นะมันมีหลายหมวดนะคะอย่างแบบพวกอะไรอ่ะของหวานนะอาหารมีผักด้วย
ใช่ค่ะ เครื่องดื่มใช่
เนาะทีนี้บทเรียนแรกๆที่เราจะเอาก็คือเป็นสัตว์พวกผลไม้นี่แหละเพราะเด็กๆจะชอบสัตว์
แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวอย่างผลไม้เขาได้กินอะไรเงี้ยเราก็จะสอนคำศัพท์
เนาะ เรียกว่ามีประโยชน์มากเลยในการเล่น Flash Card เพราะว่าเวลาน้องเขาจะพูดเนี่ยเขาต้องมี
ใช่ค่ะ
library หรือว่ามีคลังคำศัพท์เยอะๆทีนี้มันมีสองเวอร์ชันสองภาษาด้วยนะแต่ว่า
เยอะๆใช่ ถูกต้อง
พ่ออินแม่แอนเนี่ยไม่ได้สอนเป็นสองภาษา
คือมีบ้างแต่ว่าบางทีเขาจะแบบสับสนนิดนึงอะไร
ก็ ถ้าเด็กสองภาษาจะพูดช้าหน่อยนะแต่ว่าเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเอาภาษาไทยก่อน
ใช่ค่ะ
เนาะยืนพื้นก่อน
ซึ่งวิธีเล่นเนาะเดี๋ยวเราจะสอน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยฝึกภาษาจีน
โอ้ยากไปพ่อแม่ยังไม่รู้เลยวิธีเล่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบแม่ก็จะอ่านตรงนี้ใช่ปะคะพอศัพท์มาข้างหน้าปุ๊บมันก็จะพอดีกับเราพูดเลยเราจะรู้คำศัพท์ล่วงหน้าอย่างเงี้ย grape ก็คือจะมีคำศัพท์อยู่ข้างหลังเป็นองุ่นเลยประมาณนี้แนะนำเวลาสอนก็คืออังกฤษล้วนทีเดียวหรือไทยล้วนทีเดียวอย่าพูดว่าแบบ ส้ม orange grape องุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กจะมีการแบบแปลความหมายอะไรประมาณนี้คืออยากให้เด็กจำเป็นภาพอย่างเช่นอันนี้ grape ก็คือ grape นะคะเวลาเป็นภาษาอังกฤษอะฝรั่งเขาก็จะจำอันนี้คือ grape ไม่ใช่ว่า grape แปลว่าองุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอเคก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันหลายๆคนเนาะ
เนาะ ถูกต้องนะอีกอย่างหนึ่งที่แม่เห็นว่ามันดีมากๆเลยก็คือมันฝึกสมาธิของน้องเกรนจะเห็นว่าเวลาเขาเล่นอ่ะเขาจะจดจ่อมองจ้องที่เราพูดจ้องที่เราพูดก็คือจะแบบฝึกให้เราเขาจดจ่อทำมีสมาธิอยู่อย่าง
นี่แหละค่ะ <laughs> ตอนนี้จดจ่อในการรื้อ
<laughs> โอเคนะคะก็ประมาณนี้เนาะก็ลองไปหามาเล่นได้แฟลชการ์ดมีหลายประเภทมากเลยนะคะวันนี้มาดามแอนเล่นกับลูกขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคราวหน้านะคะจะมีอะไรเดี๋ยวเราติดตามชมกันวันนี้ลากันไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊าย บา ย เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ